มาหยุดย้อนว่า จริงๆเราเลี้ยงงัวนมมันเป็นเรื่องดีเด้เป็นเป็นอย่างจังหวัดเป็นเรื่องดี
ครับ
สิเชื่อบ่ครับว่า ผมมีตัวรีดอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัวนี่นั่นคือโรงรีดผมนะ
อืม นี่คือโรงรีดเก่า
ผมได้นมมือละเป็นตันนี่ครับ เป็นตันนี่คืออันดับหนึ่งของมหาสารคามนี่ครับ
อืม
ท่านรู้บ่ว่าผมได้สามารถผมทำเงินได้มือละหมื่นสอง
อืม
คือรายรับต่อเดือนฮอดสามหมื่นฮอดสามแสนเลยครับ
อืม
ผมมีบ้านหลังหนึ่งที่เฮ็ดให้คนงานอยู่นั่นมีทั้งลาวมีทั้งไอ้พม่า
ครับ
นั่นคือข้อดีของของหัวนมเลยครับ
อืม
ซึ่งมันได้เงินเป็นประจำได้ทุกเดือนทุกเดือน
ได้ทุกมื้อ ได้เงินทุกมื้อ
ได้ทุกเดือนมันบ่มีคำว่าอันนั้นมันบ่ มันบ่ขาดสภาพคล่องคืองัวเนื้อเด้
อืม
บัดนี้ถามว่าเป็นหยังผมจังเศร้า
อืม
มันเป็นจังซี่ครับงัวนม คุณจะป่วยก็ไม่ได้นะ
อืม ครับ
อ่า
คุณจะลาจะหยุดก็ไม่ได้นะ
ต้องรีดทุกมื้อ
ต้องประจำการ
พอเฒ่าผมตายเนี่ยเนาะ ผมไปเฮ็ด งานศพงานหยังนี่ครับ ไปจัดการเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้มันหมดนี่ นะครับ จนว่าสอดแจ้งมา ฮอดตีห้าผมยังค้ำไปเลี้ยงค้ำไปรีดนมอ่ะ
อืม
คิดเบิ่งว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนเลี้ยงโคนม
อืม
นะครับซึ่งมันหนีไม่ได้
อืม
มันจะต้องทำอย่างนั้นถ้าฮอดยามมันสิฮ้องเบเบเลยดิ
อืม นมมันนมมันขัดดิ
นะครับ แม่นครับ บัดที่นี่ เข้ากับอยู่มาได้สักพักหนึ่งผมก็ ผม ที่ผมหยุดเนี่ยผมอายุ หกสิบกว่า หกสิบสามหกสิบสี่แล้วเฮ้ยมันพ่อเศร้าเลยมันยากครับ แต่ว่ามันไล่ได้บ่ผมบ่เคยพ่อเนาะผมบอกซื่อว่า ผมซื้อดินแปลงนั้นนั้นนั้นได้อีกนั่น นั่นสี่สิบไร่ก็ย้อนหัวนมเด้ อันนี้สินต่างๆเดี๋ยวนี้จะสองแปลงไอ้แปลงนี้ห้าสิบแปลงนั้นเก้าสิบครับ
จักไรทั้งเบิดอย่างนี้ ร่วมหมด เก้าสิบร้อยสี่สิบ
แล้วว่าฟาร์มนอกนั้นอีกสิบกว่า ก็เป็นร้อยกว่านี่แหละครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของในขณะที่เจ้าของสิออกมาจากงัวนมกลายเป็นจังซี่ที่บัดนี้ อ่าผมก็สิต้องไปเริ่มต้นจากว่าผมสิไปสมัครว่าต่อไปนี้ผมสิเลี้ยงงัวไอ้เนื้อผมสิต้องไปสมัครไอ้เป็นสมาชิกของ
ของแม็ก
โคเนื้อก่อน
อืมอืมอืม
นะครับผมก็เลยไปสมัครเมื่อไปสมัครแล้วเป็นกลายเป็นจังซี่เด้ครับ ผมบ่เปลี่ยนแบบกระทันหันนี่ ผมสิเอาชาโลเล่นี่ใส่งัวนม
อืม
มันสิออกมาเป็นลูก ชาโลเล่ไหมครับ
อืม
ซึ่งฟาร์มฟาร์มนอกผมเห็นนั่นอยู่หัน
ครับ
ตัวนี้ผมก็รีดนมอยู่คือเก่าแต่ว่าเอาหมู่หนึ่งไปเลี้ยงอยู่พุ่นเห็นบ่ฟาร์มบนบนเลี้ยวโค้งหัวโค้งเห็นไหม
อืม ครับครับครับ
เป็นฟาร์มเก่าๆอยู่หันตะกี้ผมก็มีคนงานหลายเนาะผมก็ให้คนงานอยู่ทางพี่แต่ว่าผมไปอยู่น้ำงัวเนื้ออยู่พุ่น ก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งสองอย่าง ผสมผสานกันในประท่านเนี่ยว่างง่วนงัวนมแล้ว นะครับในที่สุดแล้วเขาก็ค่อยปล่อยงัวนมออกปล่อยงัวนมออก
อืม
งัวนมครับในขณะที่ผมปล่อยออกผมมีงัวนมอยู่เป็นร้อยเนาะ
อืม
ผมขาย ผมขายตัวละห้าหมื่น ขายยี่สิบตัวมันก็ได้เงินล้านแล้วไหม
อืม
บาดนี้มันกำลังช่วงมันกำลังบูมไหมครับมันบ่คือช่วงระยะหลังๆมานี่เด้ เมื่อมันกำลังบูมมันสิมีคนมาเอาเป็นผู้ละ ยี่สิบตัวผู้ละอีหยังไปเลยซึ่งเขาได้เงินท่อสอมาสิเขามันยกไปยกไปผมก็เอาให้แต่ตัวดีๆไปเลยไหม
อืม เออ
มันก็เลยกลายเป็นได้เงินก้อนไหมครับ
อืม
อืม
หนีจากงัวนมโดยที่ว่าหนี้สินเฮาก็หมด มาขายงัวออกอีกในเงินสามล้านไหมครับ
อืม
มันเป็นแต่ดีใจบ่
อืม
ผมบ่เคยได้ได้เงินก้อนใหญ่ปานนั้นจังเที่ยเด้
อืม
ไอ้เงินล้าน
สามล้านพู้นแหล้ว
ในขณะนี้สินก็หมดเด้ครับ
อา
นี่ก็บ่น้อยมันสามารถหนี้สินก็หมดพวกหมู่นี่หมู่นี่มันมันก็แล้วหมดแหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเงินส่วนที่ไปซื้อดินเติมอีกแหม
อืม
นะครับบัดที่นี่พ่อดินก็เอามาเฮ็ดหมู่นี่น้ำอีกจังซี่นะ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพ่อมาเฮ็ดงัวนมงัวเนื้อเด้บัดนี้แรกๆนี่ก็ดีอยู่ดอก แรกๆพวกปัจจัยการผลิตมันบ่ทันได้มันบ่ทันได้ขึ้นปานนี้
ครับ
แล้ววันนี้งัวพรีเมียมมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาเจ้าซื้อตามเกรดอยู่แล้วเขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวกับว่าราคาขึ้นลงแหมครับ
ครับ อืม
มาเฮ็ดแล้วยิ่งมาเฮ็ดตัวนี้ใส่อีก เนี่ย มันสามารถลดต้นทุนได้อีกบักหลายไหม
อืม อืม
มันก็พอไปอยู่แรกๆแต่ว่าพอระยะหลังๆมานี่ ตัวพวกเนี้ย พวกอาหารเนี่ย พวกถั่วเหลืองพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย
มันขึ้น
มันขึ้นมาเยอะเกินไป แม้กระทั่งฟาง ซึ่งเฮาบ่เคยแพงปานนี้มันก็แพงขึ้นมาไหมครับ
ครับ
ซึ่งปัจจัยการผลิตมันเหลื่อมขึ้นมาเยอะขนาดเฮามีวิธีการลดต้นทุนปานนี้มันยังเหลือหน่อย
อืม
นะครับมันเลยเฮ็ดให้หนึ่ง เราเหลือน้อยสองมันใช้เวลามาก
อืม
เพราะอย่างน้อยมันจะต้องขุน
ขุนจักเดือน
ถ้าถ้าเราจะนับแต่เฉพาะมันเกิดเนี่ยมันบ่ต่ำกว่าสามปีเด้ครับ
โอ้โหสามปี
ว่าสิได้ปล่อย
หัวสิได้ขายเด้ครับเพราะอย่างหน่อยงวดที่ต้องอายุหนึ่งปีหกเดือนมันถึงจะพ่อขุน มันจึงได้สามร้อยกิโลขึ้นมันจึงพ่อขุนบัดนี้มันขุนอีกเป็นปีเด้ครับ
ปีจังสิได้เนื้อได้มาตรฐาน
ครับ ซึ่งมันนานเกินไป ขนาดมันโดนๆยังสิผมยังเห็นเป็นรุ่นไว้เห็นบ่อันไอ้ตัวนี้มันไม่ทับกันเลยตัวนี้
ตัวใดพ่อขายแล้วเนี่ย
นี่นี่ครับพวกนี้
พ่อขายแล้ว
เนี่ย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 
จักโลดซุ่มเนี่ย
เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหกร้อยขึ้นเนี่ยครับเนี่ยตัวอย่างนี้เนี่ยตัวอย่างนี้คือตัวอย่างที่สามารถ เนี่ยเต็มที่แล้ว
อืม
เนี่ยสองตัวนี่เป็นตัวอย่างเลยดีเลยครับ
อืม
ผมที่นับตั้งแต่หนึ่งสองสามตัวนี้ยังไม่ทันเต็มที่สี่ห้าหก
อืม อืม
เจ็ดแปด
หัวหนังบ่เกี่ยว เส้นต่างหาก
เก้าสิบ
อืม
คุณแล้วครับ
เขาให้เท่าไหร่แม็กบีบเลยเนี่ยกิโลมันแล้วก็อันอันไขมันทั้ง ต่างหาก ให้มันแสก
หนึ่ง พอพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไปชั่งน้ำหนักเป็นวัวเป็นก่อน
เออว่าเป็น
วัวเป็นเสร็จแล้วแล้วเขาก็เขาเชือด
ครับ
เพราะถ้าเขาเชือดแล้วปุ๊บมันก็จะแยกออกมาเป็นน้ำหนักซาก
อืม
ส่วนมาก ถ้าสมมุติว่ามันหกร้อยกิโล มันจะกลายเป็นน้ำหนักซากอยู่ประมาณ น้ำหนักซากไม่เกินห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเลี้ยงดีที่สุดนี่เลี้ยงดีที่สุด
สามร้อยกิโล
ครับ
พันหกร้อย
ครับ มันน้ำหนักซากเนี่ยมันรวมทั้งหมดนะ
ครับ
รวมทั้งกระดูกมันน้ำเนี่ยนะครับน้ำหนักซากนะครับ ยังยังไม่ได้แยกเนื้อนะ
สิได้เนื้ออีหลีก็ประมาณสองร้อย
ครับ